Just be behind them, honey.
What we do now? No?
No.
Yeah.
Yes.
Ah, just
Just, yeah. Just move Buddha.
Yeah.
Just move a little bit.
Sorry Buddha.
Okay. Thank you so much, honey.
That's okay.
Ooh, so lovely. <laughs>
สวัสดีวันอังคารเด้อพ่อแม่พี่น้องออมสินเองเด้อจะอาศัยอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้ามื้อนี้งานเขาออมสินอีกแล้วพ่อพี่น้อง ตาหมูนะคะให้นะคะวันวาเลนไทน์ออมสินเรียบร้อยแล้วจ้าด้วยกุหลาบสีแดงจ้าพ่อแม่พี่น้องข้อยนะก็คิดเบิดมื้อเบิดค่ำเนาะจ้าว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดสิไปหาซื้อกุหลาบให้เลาเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเวลาไปเฮ็ดงานเพิ่นก็มาส่งแม่นบ่จ้าเวลากลับบ้านเพิ่นก็มารับนะคะ เวลาอยู่ห้องเพิ่นก็อยู่ห้องนำข้อยนะคะข้อยก็จะหาเวลาปลีกตัวบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องก็นั่งคิดนั่งคิดเนาะจ้าว่ามื้อนี้สิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะข้อยก็เลยถามเพิ่นว่าเฒ่าเฒ่ามื้ออื่นน่ะวันอังคารน่ะเจ้าสิไปทางใดเพราะว่าข้อยเลิกงานเร็วข้อยออมสินจะเลิกงานประมาณ11โมงเช้าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องก็สิหาวิธีนะคะ ไปหาซื้อกุหลาบให้เพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าออมสินอยากได้กุหลาบสีขาวเพราะว่าเพิ่นซื้อกุหลาบสีแดงให้ออมสินเพิ่นรู้ว่าออมสินน่ะชอบกุหลาบสีขาวแต่ว่าบ่มีกุหลาบสีขาวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยซื้อกุหลาบสีแดงมาให้แต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นเรามารอลุ้นกันเนาะจ้ะว่าเราสิไปหาซื้อกุหลาบสีขาวได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะกลับมาถึงบ้านนะพ่อพี่น้องวันจันทร์เนาะจ้ะเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างจานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนแลงมาประมาณ5โมงแลงนะคะ ก็ได้ดอกกุหลาบสีแดงแล้วจ้าพ่อพี่น้องข้อยละเพิ่นก็เลยว่าการ์ดน่ะอย่าเพิ่งเปิดเด้อข้อยก็คิดในใจการ์ดมันมีธนบัตรบ่วะข้อยก็คิดอยู่เดะ <laughs> ละเมอนะคะพ่อแม่พี่น้องอ้าวมาจ้ะเฮ็ดงานตามปกติของเราเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เลิกงานมาเสร็จเรียบร้อยนะคะออมสินก็ไลฟ์นะคะคุยกับพี่กับน้องนะคะคุยกับ FC เนาะจ้ะเนาะแล้วก็อยากกินแกงส้มจ้ะข้อยเบิ่ง YouTube เนาะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแกงส้มเนาะข้อยก็บ่มีไข่คือเขาเจ้าเขาเนาะข้อยก็มีแต่แบบกุ้งเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องส่วนไอ้ผักกาดนะคะหัวผักกาดน่ะออมสินน่ะเอามาไว้นานแล้วนะถือว่าทนมากนะคะออมสินจะต้องไว้ติดบ้านนะเวลาเราอยากเฮ็ดน้ำซุปอิหยังนี่มันก็สิได้สะดวกเนาะจ้ะแล้วก็ทนมากนะคะหัวผักกาดตัวนี้เนาะอยากกินแกงส้มพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแกงส้มไปนำนะคะคิดไปนำนะคะว่อนว้อยว่อนว้อยนะคะถึงวันคริสต์มาสนะจ๊ะโอ้บ่แม่นถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยจักเฮ็ดบาปข้อยคักแน่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้หญิงคนหนึ่งนะคะทำมาหากินนะคะคิดถึงแต่พ่อแต่แม่คิดถึงแต่หมาแต่แมวเนาะจ้ะเนาะโอ๊ยมาเบิ่งกุหลาบมื้อนี้นะจ๊ะข้อยก็ต้องคิดถึงตาหมูเนี่ยนะคะเป็นบางเที่ยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ support ข้อยมาหลายเนาะมื้ออื่นเรามารอลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะว่าข้อยสิหากุหลาบสีขาวมาให้เพิ่นได้จั่งใดเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าออมสินชอบกุหลาบสีขาวแต่เพิ่นซื้อกุหลาบสีแดงมาเพราะว่าบ่มีกุหลาบสีขาวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเรามาหากุหลาบสีขาวมาแล้วมาทดแทนกันเนาะของเพิ่นสีแดงของเราสีขาวจั่งซี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แกงส้มเด้อพ่อพี่น้องแกงส้มกุ้งนะคะ ใส่ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวมีไข่เจียวชะอมนะจ๊ะฉันก็ใส่ไข่เจียวออมสินก็ใส่ไข่เจียวไอ้ต้นหอมไปเลยจ้ะพ่อพี่น้องแซ่บคือกันเด้อออมสินจะพยายามบ่กินแป้งเยอะนะคะ ทุกคนค่ะหมู่เจ้าเชื่อข่อยบ่ <laughs> ข้อยคิดว่าคอมเมนต์มากระจายเลยว่าบ่เชื่อออมสินดอกบ่เชื่อหมู่เจ้าลองคอมเมนต์มาหาข่อยเบิ่งเด้อข่อยสิบอกให้จั่งใดก็ต้องกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะจ้ะเนาะ FC นะคะ FC ทุกๆท่านออมสินขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากเพจนี้ฝากเพจใหญ่ๆของออมสินให้ทุกคนนะคะ ได้กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้ะถามว่าออมสินกินแกงส้มนะคะตาหมูกินหยังนะคะตาหมูนะคะนางก็กินแซนด์วิชค่ะ ใส่แฮมนะคะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่แตงกวาค่ะ แล้วก็ใส่มัสตาร์ดฮันนี่นะจ๊ะมัสตาร์ดฮันนี่รสชาติเป็นแบบใดเพิ่นก็หวานๆก็คือจั่งน้ำผึ้งเฮานี่ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ กินแซนด์วิชเสร็จนะคะ ยังบ่อิ่มเนาะจ้ะนางก็ไปเฮ็ดซุปเนื้อแกะต่อนะคะพ่อพี่น้องรู้สึกว่ามื้อนี้นางจะกินเยอะเนาะจ้ะเนาะเอาเป็นว่ามื้อนี้นะคะออมสินกับตาหมูก็สิฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้ะพ่อพี่น้อง